ตามกันต่อกรณีปลาหมอคางดำนะคะ ที่ตอนนี้เนี่ยทางตัวแทนชาวบ้านพร้อมกับสภาทนายความเขาเป็นไปยื่นฟ้อง ทั้งทางแพ่งแล้วก็ทางปกครอง ทั้งบริษัทเอกชน แล้วก็หน่วยงานราชการที่ก่อให้เกิดความเสียหายนี่มันที่มันระบาดในขณะนี้เนี่ยนะคะ
ครับ
แล้วก็เรียกค่าเสียหายถึงกว่า สองพันห้าร้อย ล้านบาท ล่าสุดปรากฏว่ามีหมายเรียกจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติค่ะ ที่ทาง ซี พี เอฟ นะคะแจ้งความดำเนินคดี กรณีหมอปลาคางดำเนี่ยแหละค่ะปลาหมอคางดำนะคะถึงไบโอไทยแล้วเป็นที่เรียบร้อย
อืม
ให้ไปพบกับเจ้าหน้าที่ตำรวจในวันที่ สิบสอง กันยายนนี้ ทางคุณวิทูลเลี่ยนจำรูนนะคะเลขาธิการมูลนิธิชีววิถีหรือว่าไบโอไทยค่ะบอกว่าหมายเรียกจากทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติที่ ซี พี เอฟ แจ้งความดำเนินคดีกรณีปลาหมอคางดำถึงไบโอไทยแล้วเรียบร้อย โดยแจ้งว่าเป็นการฟ้องในข้อหาหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณาค่ะมีบริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชนเป็นผู้กล่าวหา และมีนายเปรมศักดิ์วนัสสุนทรนะคะเป็นผู้รับมอบอำนาจ ในหมายเรียกเนี่ยแจ้งให้ผู้ถูกกล่าวหาเดินทางไปที่สถานีตำรวจภูธรรัตนาธิเบศรจังหวัดนนทบุรี สิบสอง กันยายนนี้ บ่ายโมงตรง เลขาธิการไบโอไทยให้ข้อมูลค่ะว่าเพิ่งได้รับหมายเรียกนี้เมื่อเย็นวานนี้นี่เองก็คือ หก กันยายน
อืม
แล้วก็หลังจากที่ประชาชนในสมุทรสงคราม พร้อมกับสภาทนายความเขาไปยื่นฟ้องร้องเรียกค่าเสียหายแค่วันเดียวนะคะ ที่หัวจดหมายเนี่ยบอกว่าเป็นหมายเรียกครั้งที่สอง โดยมีเพียงเอกสารแผ่นเดียว ไม่เจอรายละเอียดปรากฏตามเอกสารแนบท้ายหมายเรียกผู้ต้องหาแต่อย่างใด ทางเลขาธิการไบโอไทยเนี่ยบอกว่าได้แจ้งรายละเอียดค่ะการได้รับหมายเรียกนี้ให้กับทีมทนายความที่นำโดยมูลนิธินิติธรรมสิ่งแวดล้อมนะคะ ซึ่งได้รับมอบอำนาจให้เป็นผู้ดำเนินการเกี่ยวกับคดีนี้ต่อไปค่ะ
ขณะที่ทางด้านของบริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดนะครับหรือว่า ซี พี เอฟ ก็หลังจากถูกกลุ่มชาวประมงรวมตัวกันฟ้องร้องเรียกค่าเสียหายนะครับก็ได้แจ้งว่าตามที่ปรากฏเป็นข่าวในสื่อนะครับว่ากลุ่มชาวประมงจังหวัดสมุทรสงครามและสภาทนายความยื่นฟ้องทางแพ่งบริษัทเพื่อเรียกค่าเสียหายชดใช้การนำเข้าปลาหมอคางดำนะครับทางบริษัทขอเรียนว่าบริษัทได้ตั้งคณะทำงานเพื่อสอบข้อเท็จจริงตั้งแต่เริ่มการริเริ่มแนวคิดการศึกษาตั้งแต่ปี สี่เก้า จนกระทั่งยุติความคิดที่จะทำการวิจัยเรื่องนี้เมื่อต้นปี ห้าสี่ ยืนยันว่าทางบริษัทไม่ใช่ต้นเหตุของการระบาดอย่างไรก็ตามบริษัทพร้อมเข้าสู่กระบวนการเพื่อพิสูจน์ข้อเท็จจริงตามที่ถูกกล่าวหาและเชื่อมั่นในกระบวนการยุติธรรมที่ก่อให้เกิดการพิสูจน์ข้อเท็จจริงอย่างถูกต้องตามกระบวนการทางกฎหมายและนำไปสู่ความเข้าใจที่ถูกต้องของสังคมได้ในที่สุดนะครับ
แม้บริษัทจะมั่นใจนะคะว่าไม่ใช่สาเหตุของการแพร่ระบาดของปลาหมอคางดำแต่ก็รับทราบดีค่ะว่าปัญหานี้มันคือปัญหาสำคัญในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมา บริษัทก็เข้ามาช่วยสนับสนุนแก้ไข บูรณาการกับทุกภาคส่วนลงมือปฏิบัติเชิงรุกในหลายมิติ ตามแนวทางของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนแล้วถึง ห้า โครงการค่ะ